สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางไกลนะครับ มาจนกระทั่งถึงจังหวัด Phra Nakhon Si Ayutthaya ตอนนี้ผมยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับกำลังจะข้ามไปที่ Wat Niwet Thammaprawat Ratchaworawihan นะครับ พระอารามหลวงซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 วัดแห่งนี้เนี่ยนะครับมีรูปแบบทางศิลปกรรมเป็นแบบตะวันตก ซึ่งแปลกประหลาดมากเลย เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนๆเนี่ยก็มักจะเจอเป็นแบบเป็นไทยประเพณีนะครับ แต่ของวัดนี้เนี่ยนะครับจากรูปแบบที่ทุกท่านเห็นทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าหมู่กุฏิสงฆ์ต่างๆเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบตะวันตกนะครับ เราจะนั่งรถกระเช้า ข้ามไปทางด้านฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเตรียมจะรอขึ้น รถกระเช้ากันเนี่ยหลายคนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปด้วยกันครับ ความสนุกของการมา Wat Niwet Thammaprawat นะครับก็คือการนั่งรถกระเช้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมาทางฝั่งวัดนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ทางด้านฝั่งของวัดนิเวศ เรายืนอยู่หน้าศาลาซึ่งมีการตกแต่งเป็นศิลปกรรมที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ 5 ก็คือเป็นแบบ English Gothic นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทาง เดินเท้าตามทางเลียบลงไปที่ตัววัดกันครับ ทางวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ มีรถกอล์ฟบริการโดยที่พระคุณเจ้าเป็นผู้ที่ขับรถนะครับ ตอนนี้เรานั่งมาตามทางที่เดินเลียบอยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะก็จะเห็นบรรยากาศของวัดเนี่ยร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีอาคารสวยๆให้พวกเราเนี่ยได้ดูอยู่เป็นจำนวนมากเลยครับ กราบขอบพระคุณท่านนะครับ บริเวณหน้าบันของวัดนิเวศธรรมประวัติ ทำเป็นตราพระราชลัญจกรนะครับตราแผ่นดินสยามที่ใช้ในสมัยรัชกาลที่ 5 ก็จะเห็นว่ามีรูปของพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับแล้วก็มีรูปของจักรีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระราชวงศ์ทางด้านซ้ายและด้านขวาประกอบด้วยรูปของราชสีห์และคชสีห์ซึ่งมีความหมายว่าเป็นกลาโหมและก็มหาดไทยนะครับประคองแผ่นดินสยามเอาไว้ ด้านตรงกลางของตราอามนั้นเป็นรูปช้างสามเศียรหมายถึง สยามประเทศซึ่งมีสยามเหนือสยามกลางและสยามใต้ นะมีรูปช้างตัวเล็กๆซึ่งหมายถึง ล้านช้างหรือลาวนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนั้นเป็นรูปกริชไขว้หมายถึงมาลายูซึ่ง ตราแผ่นดินนี้มีความหมายหมายถึงพระราชอาณาเขตของสยามประเทศในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่ต่อมานั้นสยามนั้นได้เสียดินแดนนะครับให้กับทางด้านอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสคือเสีย มาลายูให้กับอังกฤษแล้วก็เสียล้านช้างให้กับฝรั่งเศสทำให้ตราแผ่นดินนี้เนี่ยไม่ได้ถูกใช้ต่อมานะครับแล้วก็เปลี่ยนตราแผ่นดินเป็นตราครุฑ แล้วก็ ตราที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ถือว่างดงามมากนะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพระอุโบสถของวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับจังหวัด Phra Nakhon Si Ayutthaya ทุกท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่าศิลปกรรมที่ปรากฏอยู่ในพระอุโบสถหลังนี้เนี่ยจะดูแตกต่างไปจากวัดวาอารามต่างๆที่เราไปเที่ยวโดยทั่วๆไปด้านบน ที่เราเห็นนะครับก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งคือพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ปั้นหล่อขึ้นในสมัยแผ่นดินรัชกาลที่ 5 นะครับ ดูภายในกับภายนอกเทียบกันเราจะเห็นว่าดูโครงสร้างต่างๆเนี่ยนึกว่าเป็นโบสถ์แบบตะวันตกแต่จริงๆแล้วนะครับเป็นโบสถ์แบบของไทยเลยครับ แล้วก็เป็นที่กล่าวขวัญกันว่าถ้าใครมาที่ บางปะอินมาชมพระราชวังบางปะอินแล้วก็ต้องข้ามมาเพื่อจะมาสักการะแล้วก็ชมความงดงามของพระอุโบสถที่เป็นศิลปกรรมแบบตะวันตกนั้นที่วัดนิเวศธรรมประวัติครับ สิ่งที่อยู่โดยรอบพระอุโบสถของวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ ตรงบริเวณพระอุโบสถนั้นเราจะสังเกตได้ยังไงว่าอาคารที่เหมือนโบสถ์ฝรั่งนั้นจะเป็นพระอุโบสถนะฮะสิ่งที่จะบอกได้นั้นก็คือเสมาครับเสมา รูปทรงเหมือนหลักศิลานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกท่านมีโอกาสไปตามวัดต่างๆที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่4และที่5นั้นจะนิยมสร้างเสมาเป็นรูปทรงเหมือนกับหลักศิลาอย่างที่ผมชี้ให้ทุกท่านดูนี่ครับ ในบริเวณวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ มีสุสานของราชสกุลดิศกุลด้วยจะทำเป็นสวนศิลานะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามีการนำหินเนี่ยมาตั้ง เป็นจำนวนมากเลยนะฮะซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับที่เวลาเราไปที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามตรงนั้นมีการทำสุสานหลวงก็เป็นความนิยมในแบบตะวันตกนะครับที่บอกว่ามีการ เก็บรวบรวมบุคคลที่อยู่ในราชสกุลเดียวกันเนี่ยเอามาตั้งด้วยนะครับแล้วก็เป็นของที่ดูแปลกตาเวลาเราเข้ามาที่วัดนิเวศธรรมประวัติครับ